สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตราช้างนะครับ อันนี้ผมให้ดูลูกเก่านะครับ ลูกเก่าก็เป็นตราช้างเหมือนกันนะครับ ลูกใหม่ก็ตราช้าง ลูกใหม่ผมเปลี่ยนใส่รถแล้วนะครับ อันนี้ร้านผมซื้อในร้านแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เขาตอกว่าอะไรนะครับ เอฟ ดี หนึ่ง เก้า จี นะครับ ก็ใช้งานได้นานนะครับตัวนี้ มาดูตัวที่ผมเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นแบตลูกใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับของฟีโน่ ใช้กับรถสตาร์ทมือได้ง่ายนะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบมาตรฐานนะครับ สามารถใช้ได้หลายยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ ก็คือรอให้ไฟหัวฉีดดับก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ท แค่นี้นะครับ ขอจบการรีวิวแบตเตอรี่ ตราช้างนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ใช้งานได้นานนะครับ หลายเดือนครับ อันนี้ราคาผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับร้อยปลายๆนะครับ อัน ซื้อจาก Lazada นะครับ สั่งจาก Lazada ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะ ก็ ปกติก็ราคาสองร้อยต้นๆนี่แหละครับ ผมจำตัวลูกนี้ผมน่าจะซื้อมาประมาณ สองร้อยปลายๆนะ เพราะว่าซื้อจากร้านนะครับ ร้านเขาก็มาขายเอากำไรนิดหน่อยนะครับ ก็ มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สามารถใช้กับรถสตาร์ทมือได้นะครับ ไปแล้วครับ